الله أكبر الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد.
الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا لا إله إلا الله وحده صدق وحده ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمدอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ขอความรักความเมตตาความเอ็นดูความปราณีจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประสบแด่พี่น้องผู้ศรัทธาทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ผมนายวิรัต เลเลมเลขานุการสำนักงานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดกระบี่นะครับจะได้มาพบปะกับพี่น้องนะครับเพื่อที่จะแนะนำนะครับแล้วก็ได้คิดร่วมกันนะครับเกี่ยวกับการเตรียมความพร้อมนะครับสำหรับการละหมาดอีดิลฟิตรี นะครับการละหมาดอีดิลฟิตรีเป็นหนึ่งในละหมาดสุนัตประเภท สุนัตุลมุอักกะดะห์สุนัตที่มีความสำคัญอย่างยิ่ง และก็ในละหมาด ประเภทสุนัตมุอักกะดะห์นี้นะครับเป็นประเภทสุนัตให้มีการละหมาดญะมาอะห์ก็คือการละหมาดร่วมกันนะครับแต่ด้วยสถานการณ์ของการแพร่ระบาดของโรคโควิด สองพันสิบเก้า นะครับซึ่งเป็นอุปสรรคนะครับต่อการรวมตัวของพี่น้องในมัสยิดต่างๆนะครับตามคำประกาศของ สำนักงานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดกระบี่ตามคำประกาศของสำนักจุฬาราชมนตรีนะครับพี่น้องทุกคนทุกท่านก็คงจะทราบดีกันอยู่แล้วนะครับดังนั้นจึงเกิดประเด็นว่า มันจะหาทางออกกันอย่างไรนะครับสำหรับการละหมาดเพราะว่ามีคนจำนวนไม่น้อยนะครับที่ ปีหนึ่งได้มาละหมาดครั้งเดียวนะครับแล้วก็เมื่อเรามารวมตัวกันละหมาดที่มัสยิดจะทำให้เราได้ฟังคำนาซีฮัตก่อนที่เราจะละหมาดกันอย่างที่สองก็คือเราไม่ต้องไปเป็นผู้นำในการอ่านซูเราะห์เองนะครับเราแค่ปฏิบัติตาม นะครับนั่นก็คือโดยโดยทั่วไปจะเป็นลักษณะอย่างนั้นแต่เมื่อเหตุการณ์มันเปลี่ยนสถานการณ์มันเปลี่ยนนะครับมันจึงทำให้ทางสำนักงานก็อยากจะมีข้อเสนอแนะแล้วก็อยากจะนำองค์ความรู้นะครับเพื่อที่จะดูแลพวกเราเพื่อที่จะส่งเสริมให้พวกเราได้ละหมาดกันที่บ้านนะครับดังนั้นการรวมตัวกันละหมาดที่มัสยิดเราคงจะทำไม่ได้แต่เราสามารถทำได้ที่บ้านนะครับเพราะเราอย่าลืมว่าละหมาดอีด เป็นละหมาดสุนัตประเภทมุอักกะดะห์ แล้วก็สุนัตให้มีการญะมาอะห์นะครับแล้วก็จะมีการ อ่านคุตบะห์ด้วยนะครับใน ก็เรียกว่ายะกรออุลคุตบะตัยนีนะครับบะดัสซอละห์ก็คือการนำเสนอคุตบะห์หลังจากเสร็จสิ้นการละหมาดสองคุตบะห์หลังจากเสร็จสิ้นการละหมาดถือว่าเป็นองค์ประกอบของการละหมาดเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็รูปแบบของการละหมาดก็จะแตกต่างจากการละหมาดทั่วไปนะครับถ้าหากว่าเป็นละหมาดทั่วไปผมคงจะไม่ต้องมา มามาเพื่อจะแนะนำหรือว่าชี้แจงกับพี่น้องแต่เมื่อเป็นละหมาดอีดมันก็จะมีความสำคัญและก็มีวิธีการที่แตกต่างจากไปนะครับดังนั้นสิ่งที่ยังคงเป็นสุนัตในด้านอื่นๆก็ยังคงมีมีอยู่นะครับอย่างเช่นว่าสุนัตในการตักบีรทันทีที่เราได้รับทราบข่าวนะครับซึ่งทางสำนักจุฬาราชมนตรีได้ประกาศให้วันที่สิบเอ็ดเป็นวันที่เราดูดูดูดวงจันทร์หรือว่าดูจันทร์เสี้ยวถ้าปรากฏว่าเห็นในวันที่สิบสองก็จะเป็นวัน อีดนะครับหรือว่าเป็นวันที่หนึ่งของเดือนชะวานนะครับทันทีที่ดวงตะวันลับขอบฟ้าแล้วก็เป็นที่ทราบแน่ชัดว่า สิ้นสุดของรอมฎอนแล้วนะครับสุนัตให้มีการกล่าวตักบีรโดยทันทีเลยนะครับด้วยคำกล่าวเหมือนอย่างที่ผมกล่าวอัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัรลาอิลาฮะอิลลัลลอฮุวัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัรวะลิลลาฮิลฮัมดนั่นก็คือการประกาศความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮ์การกล่าวคำขอบคุณต่ออัลลอฮ์ นะครับนั่นก็คือสิ่งที่พวกเราสุนัตให้ทำได้เลยนะครับในในช่วงของกลางคืนนั้นนะครับเราจะทำที่บ้านของเราจะทำกันที่มัสยิดโดยคนเล็กๆน้อยๆก็ได้นะครับแต่การรวมตัวคงจะทำไม่ได้นะครับนี่ก็คือหนึ่งในเรื่องที่สุนัตให้กระทำอย่างที่สองครับพี่น้องครับอย่างที่สองก็คือการเตรียมความพร้อมสำหรับวันอีดิล ฟิตรีเราอย่าลืมว่าวันอีดก็คือเป็นวันรื่นเริงวันแห่งความสุขวันแห่ง ความปิติยินดีนะครับดังนั้นบรรยากาศของวันอีดถึงแม้ว่าการรวมตัวไม่เกิดขึ้นแต่บรรยากาศอย่างอื่นเราต้อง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 ให้มีนะฮะเพราะว่ามันเป็นสุนนะของท่านศาสดานะครับที่อาจจะไม่ว่าจะเป็นเด็กๆนะครับเด็กเล็กๆนะครับแล้วก็ ผู้หญิงนะครับก็จะไปรวมตัวกันอันนี้ก็ยังคงทำได้แต่สิ่งที่เป็นเรื่องแรกนะครับในตอนรุ่งหลังจากละหมาดซุบฮ์แล้วก็คือการอาบน้ำสุนัตในการ ในการที่จะเตรียมความพร้อมสำหรับวันอีดิลฟิตรีนะครับซึ่งมีคำแนะนำคำลาฟัตของการอาบน้ำละหมาดนั่นก็คือนาวัยตุลกุสลานะครับ มินยามิลอีดิลฟิตรีซุนนะตันลิลลาฮิตะอาลานะครับก็คือข้าพเจ้านะครับหรือว่าฉัน นะครับเจตนาที่จะอาบน้ำสุนัตนะครับในวันอีดิลฟิตรีเป็นสุนนะห์เพื่ออัลลอฮ์ นะครับเราตั้งเจตนาอย่างนี้ในตอนที่น้ำเริ่มถูกร่างกายของพวกเราเราอาจจะกล่าวคำลาฟัสนะครับคำนำก่อนเนียดไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับขอให้เราเนียดว่าฉันอาบน้ำสุนัตนะเนื่องในวัน อีดิลฟิตรีเพื่ออัลลอฮ์ตะอาลานะครับเท่านี้แสดงว่าการอาบน้ำก็คงเป็นไปตามปกติล้างให้ทั่วทุกส่วนของร่างกายนะครับนั่นก็คือสิ่งหนึ่งที่อยากจะฝากท่านว่าสามารถทำได้นะครับหลังจากนั้นก็คือการแต่งกายการใช้เครื่องหอมถึงแม้ว่าเราจะไม่มารวมตัวกันที่มัสยิดแต่สุนัตให้มีการแต่งกายนะครับเพราะว่าท่านศาสดาได้กำชับแม้กระทั่งว่ามีบุคคลมีผู้หญิงในครั้งสมัยของท่านรอซูลลอฮ์ไม่ได้ออกมาละหมาดนะครับท่านรอซูลลอฮ์ถามว่าเป็นเพราะอะไรนะครับเหล่าบรรดาซอฮาบะห์ก็ตอบว่าเพราะนางไม่มีเสื้อผ้าท่านรอซูลลอฮ์ก็บอกว่าให้ไปหาเสื้อผ้าของใครมาก่อนให้ยืมมาก่อนนะครับเพื่อจะมาใส่เพื่อมารวมตัวกันละหมาดก็เช่นเช่นเดียวกันกับการที่เราละหมาดที่บ้านก็ขอให้พี่น้องที่สามารถละหมาดได้ก็สวมเครื่องแต่งกายสวมเสื้อผ้าที่สะอาดนะครับสุนนะของท่านศาสดาในการแต่งกายที่สะอาดใส่เครื่องหอมนะครับนะแล้วก็แต่งตัวให้ลูกๆให้ดูดีมีความเรียบร้อยนะครับนะเสื้อผ้าก็ต้องไม่เป็นเสื้อผ้าที่รัดรูปเกินไปในสำหรับผู้หญิงนะครับผู้ชายก็หาเสื้อหา เสื้อผ้าใหม่ๆนะครับ ถ้าไม่มีเสื้อใหม่ก็ไม่เป็นไรขอให้เสื้อผ้าเก่าแล้วแต่ขอให้สะอาดนะครับได้เลยนะครับถือว่าเป็นหนึ่งในสุนนะของท่านศาสดาการตัดเล็บนะครับการแต่งผมการตัดเล็บนะครับการถูร่างกายให้สะอาดสะอ้านนี่ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในสุนนะของท่านศาสดาเช่นเดียวกันเราทำได้ครับตรงนั้นก็คือให้พี่น้องทำเลยนะครับเมื่อเสร็จจากนั้นก็คือสิ่งที่เกี่ยวโยงกับพวกเราก็คือการจ่ายซะกาตฟิตเราะห์นะครับเพราะว่าเวลาอัฟฎอลของการจ่ายซะกาตฟิตเราะห์นะครับมันก็จะมีอยู่ในช่วงก่อนละหมาดรายออีดิลฟิตรีนะครับเป็นช่วงเวลาหนึ่งที่เราสามารถที่จะจ่ายฟิตเราะห์ได้ในกรณีของคนที่ยังไม่ได้จ่ายในช่วงของกลางคืนนะครับก็ถือว่าจ่ายได้นะครับแล้วก็เป็นเวลาที่อัฟฎอลด้วยถ้าหากว่าพี่น้องสามารถที่จะบริหารจัดการได้ภายในระยะเวลาตรงนั้นก็ขอให้ทำแล้วก็สุนัตให้ล่าให้ล่าช้าการละหมาดอีดิลฟิตรีไปหน่อยหนึ่งไม่เหมือนกับละหมาด รายออีดิลอัฎฮา รายออีดิลอัฎฮานี้นะครับเราจะรีบเพราะว่ารีบละหมาดให้เสร็จเราจะได้ไปเชือดกุรบานแต่ละหมาดรายออีดิลฟิตรีนี้ให้ให้ล่าไปหน่อยให้ช้าไปหน่อยนึงรอให้ผู้ที่ได้จ่ายซะกัตเขาได้จ่ายซะกัตให้เสร็จเสียก่อนเห็นไหมครับนี่ก็คือเวลาการละหมาดสองสองละหมาดเนี่ยมันจะมีความแตกต่างกันนะครับดังนั้นก็ให้เราอาจจะสายหน่อยแต่อย่าไม่อย่าให้สายนักก็คือจริงๆแล้วเวลาก็อนุญาตให้ถึงละหมาดอัสรีนะครับถึงเวลาบ่ายก็สามารถละหมาดอีดิลฟิตรีได้แต่ควรละหมาดในช่วงเช้านะครับเพื่อที่จะให้ผู้ที่ได้ ยังไม่ได้ชำระเรื่องของซะกาตให้จัดการให้เสร็จสิ้นนะครับแล้วก็สุนัตให้ทานอาหารด้วยนะครับ เพราะว่าวันนี้ก็คือเป็นวันที่ฮารอมเป็นวันที่ไม่อนุญาตให้บวชนะครับใดๆทั้งสิ้นนะครับเพราะว่าสองวันที่ศาสนาเขากำหนดอย่างชัดเจนก็คือเวลาอีไดนี่ก็คือสองอีดก็คือ ฟิตรีและก็อัลฎอฮาเนี่ยไม่ไม่ต้องไม่ต้องถือศีลอดสุนัตให้ทานอาหารก่อนก่อนที่เราจะละหมาดนะครับโดยปกติแล้วก็คือให้ทานอาหารก่อนที่เราจะเดินทางมามัสยิดแต่เรื่องการมามัสยิดเราก็ตัดทิ้งไปแต่สุนัตให้เราทานอาหารก่อนดังนั้นพี่น้องทานอาหารซะก่อนทานอาหารเช้าซะก่อนนะครับแล้วก็เตรียมความพร้อมสำหรับรอเวลาที่จะละหมาดถ้าหากว่ามัสยิด ในชุมชนเราเป็นมัสยิดที่มีพี่น้องชาวบ้านอยู่ละแวกเดียวกันเราอาจจะนัดแนะกันว่า ทางมัสยิดเนี่ยครับนำโดยอิหม่ามหรือบิลาลหรือคอติบอะไรก็แล้วแต่นะครับจะเป็นผู้ที่จะมาละหมาดกันที่มัสยิดประมาณสัก สองถึงสาม คนนะครับหรือว่าห้าคนก็สุดแล้วแต่แต่จะต้องรวมตัวกันไม่มากนะครับเพื่อที่จะ ได้ประกาศให้รู้ว่าเราจะละหมาดเวลานั้นนะเราอาจจะละหมาดเวลาแปดโมงเช้า นะครับเราจะละหมาดแปดโมงเช้าเพื่อให้พี่น้องที่อยู่ทางบ้านได้เตรียมตัวละหมาดในเวลาเดียวกันที่ทำอย่างนี้นะครับเพราะว่าต้องการที่จะเมื่อเราละหมาดเสร็จแล้วทางมัสยิดก็อาจจะมีการนำเสนอคุตบะห์สั้นๆนะครับออกไปทางการกระจายเสียงเพื่อให้พี่น้องที่อยู่ในในชุมชนนะครับได้ฟังนาซีฮัตจากคุตบะห์ด้วยอันนี้ถ้าหากว่าเป็นชุมชนปิดก็คือหมายถึงว่าชุมชนเราไม่ได้เชื่อมกับชุมชนไหนเราก็สามารถทำได้เราควบคุมได้ก็ขอให้ทำลักษณะอย่างนี้นะครับนี่ถือว่าเป็นทางเลือกหนึ่งที่เราสามารถทำได้นะครับ การซอดาเกาะห์นะครับการซอดาเกาะห์การบริจาคการเยี่ยมเยียนนะครับในช่วงเช้าก็คือให้เราเสร็จสิ้นในเรื่องของการละหมาดไว้ก่อนสำหรับเรื่องการบริจาคเรื่องอะไรเดี๋ยวค่อยว่ากันเราเตรียมเรื่องของละหมาดกันก่อนนะครับทีนี้ก็มาสู่กระบวนการละหมาดนะครับเราอย่าลืมว่าการละหมาดอีดิล ฟิตรีกับอีดิลอัฎฮานี่ครับจะมีรูปเหมือนกันในรูปแบบแต่ว่าจะต่างกันเรื่องของการตั้งเจตนาเท่านั้นเองนะครับในหลักเกณฑ์เขาบอกว่ายูกับบิรูฟิลอูลานะครับซะบะอันซิวัตตักบีรตซิวันตักบีรตุนอิรอมนะ ให้เราได้กล่าวนะครับ ตักบีรนะครับในรอกาตที่หนึ่งก็คือซะบะอันนะครับเจ็ดครั้งนะครับซีวันตักบีรตุนอิรอมอื่นจากการตักบีรตุนอิรอมเราจะไม่นับเรื่องของการตักบีรตุนอิรอมก่อนอันนี้ก็คือบอกกรอบกว้างไว้ก่อนเดี๋ยวเราจะเข้าสู่ภาคปฏิบัติกัน นั่นก็คือในรอกาตที่หนึ่งนะครับแล้วก็ ยูกับบิรูฟิซซานียะห์นะครับให้เราตักบีรในรอกาตที่สองนะครับคอมสันนะครับห้าครั้งซีวันตักบีรตุนอิรอมอื่นจากการตักบีรตุนอิรอมเช่นเดียวกันนะครับนั่นก็คือในในในกรอบกว้างๆแล้วก็ในหมวดที่สามก็บอกว่ายะกรออุตตัสบีฮุให้อ่านตัสบีฮ์นะครับ บัยนะตักบีรอตระหว่างการตักบีรนะครับในรอกาตที่หนึ่งนะครับนะครับ ในรอกาตที่หนึ่งนั้นก็คือ ซิตตะตุลมารอต นะครับฟิลอูลาก็คือหกครั้งในรอกาตที่หนึ่งนะครับแล้วก็ อัรบะอะตุนมารอตฟิสซานียะห์ นะครับแล้วก็ไปกล่าวตักบีร สี่ครั้งในรอกาตที่สองนะครับนั่นก็คือกรอบโดยทั่วๆไปนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็จะอ่าน คุตบะห์หลังละหมาดไอ้นั่นก็คือโดยทั่วไปแต่เราเอาที่เราทำได้กันก่อนพี่น้องครับเมื่อเข้าสู่กระบวนการเข้าสู่การละหมาดแน่นอนเหลือเกินเราอย่าลืมว่าการละหมาดอีดิลฟิตรีนั้นมันไม่ได้เหมือนกับละหมาดทั่วไปมันจะต่างกันตรงที่ว่าเราจะมีการตักบีรและก็ตัสบีฮ์อยู่ในระหว่างการตักบีรนั้นด้วย นะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้พี่น้องได้ดูถึงวิธีการการกล่าวตักบีรแล้วก็วิธีการที่เราสามารถที่จะควบคุมดูแลได้เพื่อให้เกิดความสะดวกและเกิดความง่ายได้นะครับ อย่างแรกที่หนึ่งเลยนะครับก็คือการกล่าวนำนะครับการกล่าวนำนะในกรณีที่เราเป็นมะมุมโดยทั่วไปเราก็เป็นมะมุมอยู่แล้วนะครับนอกจากว่าคนที่เป็นอิหม่ามเราก็คงจะไม่ต้องแนะนำเพราะว่าเขามีความชำนาญอยู่แล้วนะครับก็คือ เรา เข้าไปในมัสยิดเราไม่ได้ทำไม่ได้เราอยู่ที่บ้านก็คือเตรียมเสื่อเตรียมอะไรให้เรียบร้อยพร้อมที่จะละหมาดนะครับก็คือคนที่เป็นหัวหน้าครอบครัวการยืนนะครับการยืนก็ขอให้ยืนไปตามลำดับการยืนที่เป็นรูปแบบของญะมาอะห์แต่ว่าการยืนชิดกันก็คงจะทำไม่ได้แต่ลำดับการยืนเราคงต้องทำให้ได้นะครับเพราะว่าการยืนชิดกัน ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในซุนนะห์ของนบีการยืนตามลำดับก็เป็นหนึ่งในซุนนะห์ของนบีดังนั้นเรายืนชิดไม่ได้แต่ต้องยืนตามลำดับให้ได้ก็คือถ้าหากว่า หัวหน้าครอบครัวเป็นผู้ชายก็คือยืนอยู่หน้าถ้าหากว่าครอบครัวเรามีลูกชายนะครับมีลูกชายถ้าหากว่าเป็นคนโตก็คือยืนหลังจากเรา นะครับแล้วก็ถ้าหากว่าครอบครัวเรามีลูกชายคนเล็กก็ยืนถัดจาก ลูกชายคนโตไปหลังจากนั้นก็จะเป็นคุณแม่นะครับแล้วก็คุณแม่กับลูกสาวเนี่ยจะยืนยืนยืนคู่กันได้ยืนแถวหลังสุดให้ผู้หญิงอยู่แถวหลังสุด ให้เป็นแถวนะครับตรงนี้นะนี่ก็คือหนึ่งในซุนนะห์ของการยืนแถวแต่การยืนชิดกันเราไม่เอาแล้วครับเพราะว่า เขาเขาต้องเว้นระยะแต่การยืนแถวระดับแถวนี่ต้องให้ได้นี่ก็คือหนึ่งในซุนนะห์ที่เราต้องทำให้ได้นะครับ หลังจากที่เรายืนกันเป็นระเบียบเรียบร้อยเลยนะครับที่บ้านของเราก็จัดไว้เลยครับเพราะว่าเราอย่าลืมว่านี่ก็คือเป็นเนียมะหนึ่งเหมือนกันเมื่อเราละหมาดกันที่มัสยิดไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเราไปละหมาดกันที่บ้านนะครับเมื่อเราเตรียมความพร้อมสิ่งแรกประการแรกก็คือการกล่าวนำคำนำก่อนเนียดก็เรียกว่าคำนำก่อนเนียดก็คือ อุศลีซุนนะตาอีดิลฟิตรี รอกาใจนีมะมูมัลลิลลาฮิตะอาลาอุศลีซุนนะตาอีดิลฟิตรีรอกาใจนีมะมูมัลลิลลาฮิตะอาลาอุศลีซุนนะตาอีดิลฟิตรีรอกาใจนีมะมูมัลลิลลาฮิตะอาลาไอ้นี่ก็คือคนที่เป็นมะมุมนะครับเรากล่าวแค่ครั้งเดียวนะครับแต่ที่ที่ผมกล่าวย้ำเพื่อให้พี่น้องได้กล่าวทวนได้นะครับแกกล่าวแค่ครั้งเดียวเมื่อเรากล่าวแค่ครั้งเดียวเสร็จปุ๊บก็คือกระบวนการการตักบีรอตุนอิหรอมก็เป็นไปตามการละหมาดทั่วๆไปนะครับก็คือเราเนียดว่าฉันละหมาด สุนัตรายอฟิตรีสองรอกาตมะมุมเพื่ออัลลอฮ์นะครับแค่นั้นนะครับฉันละหมาดสุนัตรายอฟิตรี นะครับฉันละหมาดสุนัตรายอฟิตรี สองรอกาต นะครับมะมุมเพื่ออัลลอฮ์ อัลลอฮฺอักบัร นะครับเอามือกอดอก ตามเหมือนกับละหมาดปกติ ทีนี้ก็เข้าเริ่มเข้าสู่กระบวนการละหมาดที่จะมีความแตกต่างเลยนะครับ ในตำราเขาบอกไว้เลยว่านะครับอยู่กับบิรู นะครับในหนังสือก็บอกว่าอยู่กับบิรูฟิลอูลาซะบะอัน นะครับ ซีวัตตักบีรตุนอิรอมให้เรากล่าวตักบีรเจ็ดครั้งอื่นจากการตักบีรตุนอิรอม เรากล่าวตักบีรครั้งแรกนะครับตักบีรตุนอิรอมอัลลอฮุอักบัรแล้วก็เอามือกอดอกนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็สุนัตอะไรต่างๆที่หลังจากการตักบีรตุนอิรอมก็คือดุอาอิฟติตะห์เราก็กล่าวดุอาอิฟติตะห์ไปอัลลอฮุอักบัรกะบีรอวัลฮัมดุลิลลาฮิกะซีรอวะซุบฮานัลลอฮิบุกเราะตะวะอาซีลา จนกระทั่งว่าจบดุอาอิฟติตะห์เราก็ว่าไปถ้าหากว่าเรากล่าวได้ก็ว่ากันไปถ้าคนไหนกล่าวไม่ได้ก็ก็หยุดอยู่แค่นั้นก่อนนะครับนะ อ่าหรือว่าเราจะกล่าวดุอาอะไรเสริมก็แล้วแต่อัลลอฮุมมาบาอิตบัยนีวะบัยนะคอตอยายากะมาบาอัตตะบัยนัลมัชริกวัลมักริบก็ว่ากันไปอันนั้นก็ว่ากันไปเรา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 ไม่ต้องไปซีเรียส เสร็จนะครับพอเสร็จจากดุอาอิฟติตะห์จบนิ่งแล้วนะครับทีนี้แหละครับทีนี้แหละจะเข้าสู่การตักบีรแล้วล่ะครับอยู่กับบิรู นะครับฟิลอูลาแล้วล่ะครับ ซับอันเจ็ดครั้ง เสร็จแล้วนะครับตักบีรตุนอิรอมเสร็จแล้วดุอาอิฟติตะห์เสร็จแล้วเริ่มแล้วครับ อัลลอฮุอักบัร นี่แหละครับ เรากล่าวตักบีรโดยไม่มีการเนียดใดๆทั้งสิ้นแล้วนะครับเพราะว่าการตักบีรตุนอิรอมมันจบไปแล้วตักบีรแบบนี้เขาเรียกว่าเป็นการตักบีรเพื่อที่จะอ่านตัสบีฮ์ นะครับเพื่อที่จะอ่านตัสบีฮ์ ซึ่งพอมือเราวางแนบอกเสร็จเรียบร้อยแล้ว เริ่มต้นด้วยการกล่าวตัสบีฮ์ ซุบฮานัลลอฮ์วัลฮัมดุลิลลาห์วะลาอิลาฮะอิลลัลลอฮุวัลลอฮุอักบัร วะลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาลียิลอาซีม ครับ ให้เรากล่าว แบบสมบูรณ์ประมาณนี้นะครับแต่บางคนแต่ตำราบางเล่มบอกว่าให้กล่าวซุบฮานัลลอฮ์วัลฮัมดุลิลลาห์วะลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วัลลอฮุอักบัร นะครับไม่มีคำว่า วะลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาลียิลอาซีมไม่มี ก็ได้นะครับนะหรือจะกล่าวอีกแบบหนึ่งโดยที่เรากล่าวเป็นแบบวาซอนวาซอนก็คือเชื่อมประโยคกันไม่ได้ก็เรากล่าวซุบฮานัลลอฮ์ อัลฮัมดุลิลลาห์ ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ อัลลอฮุอักบัร เห็นไหมครับไอ้นี่ก็เรียกเป็นกล่าว คำต่อคำคำต่อคำคำต่อคำ ก็อนุญาตให้กล่าวลักษณะอย่างนี้ได้นะครับมันจะมีอยู่สาม สามสูตรนะครับซุบฮานัลลอฮ์วัลฮัมดุลิลลาห์วะลาอิลาฮะอิลลัลลอฮุวัลลอฮุอักบัร วะลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาลียิลอาซีมอันนี้แบบวาซอนแล้วก็กล่าวเต็ม นะครับแบบที่สอง วาซอนแต่กล่าวไม่ทั้งหมด ซุบฮานัลลอฮ์วัลฮัมดุลิลลาห์วะลาอิลาฮะอิลลัลลอฮุวัลลอฮุอักบัร แค่นี้ นั่นก็เรียกกล่าวเชื่อมประโยคกันทั้งหมดแต่กล่าวแค่นี้ นั่นก็คือแบบ แบบที่สองแบบที่สาม กล่าวแยกคำ ซุบฮานัลลอฮ์ อัลฮัมดุลิลลาห์ ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ อัลลอฮุอักบัร ลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาบิลลาห์อัลอาลียิลอาซีมเห็นไหมครับ มันจะมีสามรูปแบบด้วยกันขึ้นอยู่กับว่าเราจะถนัดแบบไหนก็เอาแบบนั้นนะครับไอ้นี่ก็เรียกว่าเป็นเป็นเป็นสิ่งที่เรา เรา เราเลือกที่จะปฏิบัติได้แต่ถ้าหากว่าเราจะปฏิบัติได้ด้วยสิ่งที่ดีที่สุดก็จะเป็นเรื่องที่ดีนะครับเมื่อเป็นอย่างนี้แหละครับ เป็นอย่างนี้แหละครับเราเรากล่าวครั้งแรก นะครับเราจะนับยังไงตรงนี้ครับเป็นเรื่องที่ที่อยากจะฝากเป็นข้อคิดนะครับสำหรับคนที่ว่าอาจจะมีความจำไม่แม่นแต่คนไหนที่มีความจำแม่นก็ผมไม่เป็นห่วงนะครับเราบางทีเราหลงนะครับว่าตักบีรเรากี่ครั้งกันแน่นะครับเพราะเราจะไปนั่งนับเหมือนทั่วไปไม่ได้ขอแนะนำพี่น้องครับให้ใช้มือของพี่น้องนี่แหละครับเป็นตัวนับแต่ว่านับโดยลักษณะไหนก็แล้วแต่พี่น้องอาจจะตักบีรครั้งที่หนึ่งซุบฮานัลลอฮ์วัลฮัมดุลิลลาห์วะลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วัลลอฮุอักบัรวะลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาลีลอาซีมพี่น้องอาจจะกดเอามือนี่ครับพี่น้องกดไว้ตรงนี้แหละครับนี่ถือถือว่าเป็นครั้งที่หนึ่งกดให้ให้แน่นไว้นิ้วอื่นก็คือปล่อยปล่อยปล่อยอย่าอย่ากดให้แน่นก็คือปล่อยหลวมๆไว้ก่อนแต่ตัวนี้นะครับแน่นนี่ถ้ากันว่าถึงเสร็จจากนั้นอัลลอฮุอักบัร ซุบฮานัลลอฮ์วัลฮัมดุลิลลาห์วะลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วัลลอฮุอักบัรวะลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาลีลอาซีมพอเสร็จอาซีมเสร็จปุ๊บพี่น้องกดเลยครับกดเลยนี่เท่ากับว่าเป็นครั้งที่สองแล้วนะครับเป็นลักษณะนี้ ทำอีกอย่างหนึ่งอัลลอฮุอักบัร ซุบฮานัลลอฮ์วัลฮัมดุลิลลาห์วะลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วัลลอฮุอักบัรวะลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาลีลอาซีมก็เอานิ้วกลางกดอีกทีหนึ่ง นั่นแสดงว่านิ้วกลางเราจะรู้ทันทีว่านิ้วกลางก็คือที่สามนิ้วนิ้วนางที่สี่นิ้วก้อยที่ห้า จะทำลักษณะอย่างนี้นะครับพอห้าเสร็จปุ๊บมันจะเหลือครั้งเดียวแล้วทีนี้เราก็จะจำได้ง่ายแล้วก็คืออัลลอฮฺอักบัรอีกครั้งหนึ่ง ให้เป็นครั้งที่หกแล้วก็เราเอาหัวแม่มือของเรากดไว้นี่แสดงว่าเป็นครั้งที่หกนั่นแสดงว่าเราจบ กล่าวตัสกล่าวตักบีร ครบหกครั้งด้วยการที่เรามีวิธีการนับของเราอย่างเป็นเอกเทศอัลฮัมดุลิลลาห์ครับพี่น้อง เราจะไม่หลง นะครับนี่ก็คือวิธีนับนะครับในรอกาตที่หนึ่งเขาบอกว่ายูกับบิรูฟิลอูลาซะบะอัน ฆอยรัลตักบีรอตุลอิหรอมให้เรากล่าวตักบีรนะครับอัลลอฮฺอักบัรอัลลอฮฺอักบัรนี่ให้ได้ เจ็ดครั้งแต่ตัสบีฮ์ให้ได้หก หกครั้งนะครับเพราะว่าตักบีรครั้งสุดท้ายไม่ใช่อ่านตัสบีฮ์เราไม่อ่าน พี่น้องลองดูนะครับตักบีรอัลลอฮฺอักบัรอ่าน อัลลอฮฺอักบัรอ่านอัลลอฮฺอักบัรอ่านอัลลอฮฺอักบัรอ่านแต่พอครั้งสุดท้ายอัลลอฮฺอักบัร ไม่อ่าน ตัสบีฮ์ แต่ไปอ่านฟาติฮะห์แทน เห็นไหมครับมันก็จะตัสบีฮ์จะมีแค่หกแต่ตักบีรจะเป็นเจ็ด นะครับรอกาตที่สองก็ให้ทำลักษณะอย่างนี้แต่ในรอกาตที่สองนั้นตักบีรมีห้าตัสบีฮ์มีสี่นะครับทำแบบเดียวกันนะครับนี่ก็คือจำนวนนะครับต่อมา เราจะมาดูวิธีการที่ผมอยากจะแนะนำพี่น้องอีกอีกขั้นตอนหนึ่งนะครับก็คือวิธีการที่เราจะทำร่วมกันได้อย่างดีผมเคยทำที่มัสยิดของผมมัสยิดนูรุลฮุดาแล้วก็ทำกันมาอย่างต่อเนื่องเกือบสิบปีแล้วที่ผมทำมาแล้วก็มันจะเป็นประโยชน์อย่างมากเลยครับพี่น้องทำไงครับ ทำอย่างนี้ครับ คนที่เป็นอิหม่ามคนที่เป็นอิหม่ามนำละหมาดนะครับ ให้เขาอ่านให้ดังแล้วเขาอ่านช้า มะมุม เขาจะอ่านตามเราคลอเสียงร่วมกับเรา แล้วเขาก็ได้นับจำนวนพร้อมกับเราเลยนะครับผมยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ สมมติว่าผมเป็นอิหม่าม อัลลอฮฺอักบัรอันนี้ก็คือตักบีรปกติ พอจะเข้าสู่การตัสบีฮ์แล้ว อัลลอฮฺอักบัร ผมก็จะเริ่มอ่านว่า ซุบฮานัลลอฮ์ อัลฮัมดุลิลลาห์ ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ อัลลอฮุอักบัร ลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิ อัลอาลียิลอาซีมผมจะกล่าวอย่างนี้นะครับผมจะกล่าวช้าแล้วก็เป็นคำเป็นคำไปมะมุมคนที่ไม่เคยอ่านเขาจะอ่านตามผมเขาจะอ่านได้ นะครับพอผมเสร็จ อาลียิลอาซีมเสร็จปุ๊บผมก็อัลลอฮุอักบัรในตักบีรครั้งที่สองมะมุมอยู่ข้างหลังก็อัลลอฮุอักบัรตามแล้วก็พอมาว่าเราก็จะกล่าวพร้อมกันพร้อมกันพร้อมกัน อย่างนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับพี่น้องครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกคนที่เป็นมะมุมจะไม่ใครไปก่อนไปหลังและ เขาไม่ต้องพะวงเรื่องของการนับเพราะเขามอบหมายให้อิหม่ามเป็นผู้นับให้เขาเรียบร้อยหมดแล้วถามว่าเรื่องนี้ค้านกับซุนนะห์ไหมไม่ได้ค้านอะไรกับซุนนะห์เลยครับแต่เป็นวิธีการที่เราจะรักษาลูกมะมุมให้เขาได้มีความสมบูรณ์ในเรื่องของการละหมาดแค่นั้นเองเราแค่เปลี่ยนปรับเปลี่ยนวิธีนิดเดียวแต่ว่าการตักบีรก็คือลูกมะมุมอย่าตักบีรดังสิให้ลูกมะมุมตักบีรพอได้ยินหูของตัวเองแต่เราผู้เป็นอิหมัมให้ดังหน่อยเพื่อที่จะให้มะมุมเขาได้กล่าวตามพร้อมกับเราเห็นไหมครับหนึ่ง ให้เรากล่าวให้ดังหน่อยสองเรากล่าวให้ช้า กล่าวให้ช้าได้ครับการกล่าวตักบีรตุลอิหรอมการกล่าวตัสบีฮ์เนี่ยไม่จำเป็นจะต้องรีบเลยเรากล่าวซุบฮานัลลอฮ์อัลฮัมดุลิลลาห์ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ อัลลอฮุอักบัร ลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาลียิลอาซีม อัลลอฮุอักบัร ซุบฮานัลลอฮ์ อัลฮัมดุลิลลาห์ ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ อัลลอฮุอักบัรวะลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาลียิลอาซีม อัลลอฮุอักบัร อย่างนี้นะครับ จะทำลักษณะอย่างนี้นะครับนั่นก็คือถ้าเราอ่านแบบเป็นวรรคแต่ถ้าเราจะอ่านวาซอนก็เราอ่านแต่ว่าอ่านให้ช้าซุบฮานัลลอฮ์วัลฮัมดุลิลลาห์วะลาอิลาฮะอิลลัลลอฮุวัลลอฮุอักบัร วะลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาลียิลอาซีม อย่างนี้ครับ ผมจะทำอย่างนี้ทุกปีครับ อย่างนี้ทุกปีในกรณีที่เราสามารถละหมาดกันที่มัสยิดได้มามุมทุกคนโอเคหมดเลยครับทุกคนจะครบ ทั้งหมดเลย ไม่หลงเพราะไม่เหมือนกับ ต่างคนต่างอ่านบางบางทีเราอ่านได้สี่แล้ว ข้างๆตรงนู้นเขา อัลลอฮฺอักบัรขึ้นมาอุ้ยเราเราก็ชักจะลังเลว่าอุ้ยครบหรือยังเอ้าต่ออีกจะเป็นอย่างนี้ครับพอเราละหมาดร่วมกันเพราะว่าเสียงต่างคนต่างดังต่างคนต่างดังบางทีเรากล่าวไปได้ท่อนหนึ่งคนที่ไม่ชำนาญเชื่อแน่เหลือเกินว่าจะกล่าวไม่ได้บางคนซุบฮานัลลอฮ์คนนู้นก็ซุบฮานัลลอฮ์วัลฮัมดุลิลลาห์นี่มันก็จะทำให้หลงเห็นไหมครับพิธีนิดเดียวทุกคนนิ่งแล้วก็ว่าพร้อมกันนิ่งแล้วก็ว่าพร้อมกันนิ่งแล้วก็ว่าพร้อมกันทุกอย่างจะ เรียบร้อยสมบูรณ์หมดนี่ก็คือเป็นวิธีอยากจะฝากแนะนำที่บ้านเอาไปใช้อย่างนี้นะครับที่บ้านผู้นำครอบครัวก็อ่านอย่างนี้นะครับอ่านซุบฮานัลลอฮ์วัลฮัมดุลิลลาห์ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วัลลอฮุอักบัรวะลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาบิลลาห์อัลอาลียิลอาซีมอย่างนี้นะครับ นะขอฝากนะครับขอฝากให้เราเราปรับเปลี่ยนเพื่อที่ให้เกิดคุณภาพในการทำอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วก็หลังจากนั้นก็คือเราก็อ่านซูเราะห์อิหม่ามก็จะอ่านซูเราะห์ซึ่งสุนัตให้อ่านซูเราะตุลอะลาซับบิอิสมะร็อบบิกัลอะลานะครับในรอกาตที่หนึ่งหลังจากตักบีรเจ็ดครั้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว ในรอกาตที่สอง ให้อ่านนะซูเราะตุลวอชียะฮ์ฮัลอาตากะฮาซิสวอชียะห์นะครับให้อ่านซูเราะห์นั้นถ้าอ่านได้นะแต่ถ้าอ่านไม่ได้พี่น้องก็อ่านในซูเราะห์ไหนก็ได้ไม่ได้อย่างอย่างอย่างที่ไม่ได้แล้วก็คือกุลยาอัยยูฮัลกาฟิรูนในรอกาตที่หนึ่งและกุลกุลวัลลอฮุอะฮัดในรอกาตที่สองผมคิดว่าพ่อบ้านน่าจะอ่านได้นะครับนะ ถ้าไม่ได้จริงๆก็พี่น้องอ่านสุเราะห์ฟาติฮะห์อย่างเดียวนะเอาแค่นั้นแหละนะเอาสุเราะห์ฟาติฮะห์อย่างเดียวนะครับหรือว่าจะอ่านสุเราะตุลฟาติฮะห์ซ้ำอีกรอบหนึ่งเพื่อจะเป็นการอ่านสุเราะห์ก็โอเคได้ยังได้อยู่นะครับฝึกทำนะครับผมหวังว่าเป็นอย่างยิ่งว่าพี่น้องสามารถทำได้อย่างแน่นอนและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกคนสามารถทำได้ทำแบบสะดวกสบายนะครับและหลังจากนั้นก็คือครอบครัวเราอาจจะพอเสร็จจากการละหมาดแล้วเราอาจจะมานาซีฮัตร่วมกันนะครับมานาซีฮัตแนะนำเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้องกับไปเยี่ยมญาติพี่น้องอะไรต่างอะไรต่ออะไรแล้วก็ไปเยี่ยมเยียนกูโบร์นะครับถ้าให้ดีก็คือเราซิกรุลลอฮ์สักหน่อยนึงนะครับแล้วก็ยกมือขอดุอาเพื่อที่จะเนียดกุศลผลบุญให้กับบรรดาอารวะห์นะครับของญาติพี่น้องที่อยู่ในบ้านของพวกเราโอเคนะครับก็ถือว่าใช้เวลาไปพอสมควรนะครับอาจจะเป็นรายละเอียดที่ผมอยากจะนำเสนอจริงๆนะครับเพราะว่ามันเป็นประโยชน์อย่างมากนะครับสำหรับวันนี้ก็จบไปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับอากูลุกอลีฮาซาฟัสตัฆฟิรุฮูอินนะฮูวัลกอฟูรุรอฮีมวัลลอฮุซุบฮานะฮูวะตะอาลาอะลัม
الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد.